มัทฉะเกียวโตแก้วละเกือบสองร้อยมึงมันคุ้มมากไม่ต้องไปจ่ายหรอก สามสี่พันอะประสาทแดก มัน overprice เกินไปจ้า
ช่วงนี้มีประเด็นดราม่าขายมัทฉะโคตรแพง นี่มาเที่ยวอยู่พอดีที่โอซาก้าเกียวโต นี่ก็สงสัยว่าที่ไทยมันแพงบ้าอะไรกันวะ กูงงมาก ของร้านโกคาโก คือที่ร้านเรียบหรูแบบมินิมอลมาก จะบอกว่าแก้วหนึ่งเขาไม่ได้ขายแพงเลย แปดร้อย เยนประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เจ็ดสิบอะเนาะ เพราะบริบทสังคมของคนญี่ปุ่นเขาไม่สนับสนุนของ overprice กันจ้า อันไหนที่แพงแบบไร้สาระเขาก็ปัดทิ้งกัน มันเป็นการดูถูกผู้บริโภคนะพูดตามตรงแบบคนที่ไม่ค่อยชอบกินมัทฉะพอได้กินไปแล้วรู้สึกได้เลยว่าถึงโทนถั่วจริงๆ มันนุ่มละมุนแบบหอมมากๆอ่ะ ถ้าไปขายที่ไทยแก้วนี้ก็ประมาณ สี่ห้าร้อย มั้ง อาจจะพันหนึ่งด้วยซ้ำส่วนมากร้านในไทยเขาชอบตั้งราคาให้แพงๆ ให้รู้สึกพรีเมียม อุ้ยใครไม่อยากตกเทรนด์อยากเก๋ๆก็ต้องซื้อของแพงมากิน แต่ที่นี่มันไม่ใช่จ้ะ เพราะความคิดเขาคนละแบบ ไม่น่าเชื่อว่าแก้วนี้จะทำได้ขนาดนี้
มัทฉะดีมากเชี่ยแบบโคตรดี เอาจริงมากินที่เกียวโตเหอะมึงมันคุ้มมากไม่ต้องไปจ่ายหรอก สามสี่พันอะประสาทแดก มัน overprice เกินไปจ้าไม่ใช่เรื่องเนาะ
ใครชอบของแพงก็ไปซื้อต่อไป ความชอบของคนเราไม่ได้เท่ากัน ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นของตัวเองได้ ถ้าเราสนับสนุนของ overprice ที่แบบคุณภาพสวนทางกับราคา อนาคตทุกร้านแห่ขายของแพงกันฉ่ำแบบจุกอกแน่ ใครชอบก็ไปลองได้นะ แต่กูไม่จ้า อีอี